สวัสดีค่ะนางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขามีคิดอะไรเกี่ยวกับคุณบ้างเขาคิดมากคิด วิตกกังวล อะไรเกี่ยวกับคุณบ้างไหมคะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนั่นเองนะจ๊ะ Nine of Wands นะคะ เก้าไม้ คือเขามีอะไรที่จะต้องทำมากมายเลย นู่นนี่นั่น แล้วก็ Nine of Swords นอนไม่หลับ เครียดคิดมากวิตกกังวล Page of Swords ส่องคุณฉ่ำจ้า Ace of Wands แล้วก็ Eight of Cups คิดถึงคุณ หนักมากค่ะ ในขณะเดียวกันก็หาอะไรทำนู่นนี่นั่น ไม่ค่อยว่าง เขาไม่ค่อยว่างนะคะ เดินทางตลอด แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ และพอนอนไม่หลับแล้วก็เข้ามาส่องคุณฉ่ำค่ะ แล้วก็คิดถึงมากเครียดวิตกกังวลว่าจะทำยังไง นะคะ จะให้ได้ความรัก กลับคืนมา Judgment เขาเป็นคนของสังคมนะคะ เขาเป็นที่จับตามองของสังคมเป็นคนของสังคมเป็นคนที่ รู้จักกับคนหมู่มากเช่นเดียวกันกับคุณเขาเครียดคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของการที่แบบ อาจจะ <coughs> มีคนจับตามอง ความสัมพันธ์นี้ อยู่นะคะ Ace of Wands จริงๆเขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณอยากพูดคุยอยากเคลียร์ใจ กับคุณ ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงมาก ดูสิKing of Cup สำหรับเนี้ย ในตาเขาเศร้ามากคุณ เห็นไหม พยายามที่จะโฟกัสเนี่ยในตาเขาเศร้ามาก มันเป็นความรักที่เศร้ามาก เศร้าเพราะว่าคิดถึงมาก นั่นแหละ โอ้โหไม่สนใจใครเลยนะคะ ไม่อยากจะสนใจใครคนรอบข้างไม่สนใจเลย คิดถึงแต่คุณนะคะ คนรอบข้างเขาไม่สนใจนะ <coughs> เขาโฟกัสเฉพาะเรื่องธุระปะปังนะคะกับคนรอบข้าง ในใจเขา คิดถึงแต่คุณมีแต่คุณ และคิดที่จะหาทางติดต่อสื่อสารอยากได้คุณกลับมาอีก ดังเดิมนะ แม่หมอจะเปิดไพ่เพิ่มว่า <coughs> แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร <coughs> แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรล่ะ คิดหาทางอยู่นั่นแหละ ไม่ action อะไร คิดถึงรัก แต่ไม่ action อะไร คิดหาทาง <laughs> แล้วดูสิว่าแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร อ่ะ ออกมา Pay attention to the right fact Chemistry Critique Express your love Love yourself first มันเป็นการแบบว่าความสัมพันธ์เนี้ย เป็นการแบบติดต่อสื่อสารกันทางจิตวิญญาณ รอสัญญาณรอทราย ของกันและกันมีเคมีที่ดึงดูดกันมีเคมีที่ดึงดูดกันถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ ก็ยังรักกันอยู่ตลอด ถึงแม้ว่าจะต่างคนต่างอยู่ คือทั้งคู่นะคะ ไม่รักใครเลย ไม่สนใจใครเลยจ้า รักกันเองนะคะ รักกันเอง <laughs> ก็คือยังรักกันอยู่นะคะ มีเคมีดึงดูดกันสูงมาก ติดต่อกันสื่อสารกันทางจิตวิญญาณ แล้วก็รอฟังรอสัญญาณรอทรายอะไรบางอย่างที่จะติดต่อกันนะคะแม่หมอมองว่าบางท่านก็อาจจะฝันถึงกันในบางท่านจิตวิญญาณที่ตื่นรู้แล้วก็อาจจะสามารถรับรู้ความรู้สึกของกันและกันได้นะคะ อาจจะเป็นอาการแปลกๆคุณก็รอสัญญาณดูก่อนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่แบบจริงแท้แน่ทูเลยก็คือคุณมีแรงดึงดูดต่อกันแล้วก็ยังรักกันมากนั่นเองค่ะ